นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น นิทานชาดก เรื่องสุวรรณสามผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ 4 จากตอนที่แล้ว ในที่สุดทุกคูละและปาริกาก็มาถึงป่าหิมพานต์มองเห็นอาสมที่ว่างเปล่า และอักษรที่จารึกไว้ ก็รู้ว่าเป็นอาสมที่ท้าวสักกะเทวราชทรงประทานให้ เมื่อได้เห็นบริขารที่จัดวางไว้อย่างดี ทุกคูละจึงเปลื้องเครื่องนุ่งห่มของตนออก แล้วทรงเพศอบรรพชิต พาดหนังเสือบนบ่า ผูกมณฑลชฎา ทรงเพศเป็นฤาษี ส่วนนางปาริกานั้นก็นุ่งห่มบริขารแล้ว บวชเป็นฤาษีนีเช่นเดียวกัน นับแต่นั้นมาฤาษีทั้งสองได้เจริญเมตตาอยู่ภายในอาสม ด้วยอานุภาพแห่งกระแสเมตตาจากจิตอันบริสุทธิ์ที่แผ่ครอบคลุมพื้นที่ป่าแห่งนั้น ได้บันดาลให้สัตว์น้อยใหญ่ แม้เป็นสัตว์ที่ดุร้าย เมื่อพวกมันเข้ามาถึงอาณาเขตนั้น ก็จะมีเมตตาต่อกัน อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในแต่ละวัน ทุกคูละฤาษีและปาริกาฤาษินีนั้นมิได้มีกิจอย่างอื่น มีเพียงปัดกวาดทำความสะอาดเสนาสนะ เมื่อบริโภคอาหารขจัดความหิวกระหายแล้ว จากนั้นท่านทั้งสองก็เข้าสู่บรรณศาลาเพื่อเจริญสมณธรรม ยังเวลาให้ล่วงไปด้วยการนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา ฝ่ายท้าวสักกะเทวราช แม้จะทรงเป็นเทวราชาผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงส์พิภพ พระองค์ก็มักจะเล็งแลมายังอาสมบทนี้เสมอ และได้เสด็จมาสู่ที่บำรุงของฤาษีทั้งสองอยู่บ่อยครั้ง สองฤาษีดำเนินชีวิตไปอย่างเรียบง่ายเช่นนี้ จนวันหนึ่งท้าวสักกะเทวราชทรงมองเห็นว่าในอนาคตเบื้องหน้าภัยอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้นแก่พระฤาษีทั้งสอง คือจักษุของท่านทั้งสองจะบอดสนิท เมื่อทรงเห็นดังนี้แล้ว จึงทรงมีดำริว่า หากจักษุของสองฤาษีมืดบอดเสียแล้ว ทั้งสองท่านก็คงไม่อาจดำรงชีวิตต่อไปได้ แต่เอาเถอะ เราจะประทานบุตรให้กับฤาษีทั้งสอง เพื่อให้บุตรนั้นคอยปรนนิบัติดูแลท่านทั้งสอง เมื่อภายหลังจากที่ตาบอดแล้ว ครั้นดำริฉะนี้แล้วจึงออกจากวิมานเสด็จมายังโลกมนุษย์ในทันที พระองค์ทรงมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าของทุคูละฤาษี ครั้นแล้วจึงเสด็จเข้าไปนมัสการแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อผ่านการทักทายปราศัยกันแล้วท้าวสักกะจึงตรัสเตือนทุคูละฤาษีว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อีกไม่นานนับจากนี้ไป อันตรายจะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งสอง ควรที่ท่านทั้งสองจะได้บุตรไว้สำหรับปรนนิบัติดูแล ขอท่านทั้งสองจงเสพโลกธรรมเถิด ทุกคูละฤาษีสดับพระดำรัสของท้าวสักกะแล้วก็กล่าวทัดทานขึ้นว่า ท่านท้าวมัคควาน พระองค์ตรัสอะไรกัน เมื่อก่อนนี้เราทั้งสอง แม้ครั้งที่ยังครองเรือนอยู่ ก็หาได้เสพโลกธรรมอย่างที่สามีภรรยากระทำต่อกันไม่ เราทั้งสองรังเกียจการประกอบกรรมฉันสามีภรรยายิ่งนัก ก็บัดนี้เราทั้งสองเข้าป่าบวชเป็นฤาษีแล้ว พระองค์จะให้พวกเราทำกรรมเช่นนั้นได้อย่างไร ท้าวสักกะจึงทรงให้คำแนะนำว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ เพียงแต่เอามือลูบที่ท้องของปาริการิสินีในเวลาที่นางมีระดู เพียงเท่านี้นางก็จะตั้งครรภ์ ทุกคูละฤาษีได้ฟังดำรัสอย่างนั้นแล้วก็เบาใจจึงรับคำว่า ถ้าให้ทำเพียงเท่านี้ก็อาจจะกระทำได้ เมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จกลับไปยังที่อยู่ของพระองค์แล้ว ทุคูละดาบสจึงได้นำความของท้าวสักกะไปแจ้งแก่ปาริการิสินี ครั้นในเวลาที่นางมีระดู นางจึงแจ้งให้ทุคูละฤาษีทราบ สองฤาษีจึงได้กระทำตามคำแนะนำของท้าวสักกะทุกประการ ในการนั้นพระบรมโพธิสัตว์ได้จุติจากเทวโลก ถือปฏิสนธิในท้องของนางปาริการิสินี นางตั้งครรภ์โดยวิธีที่น่าอัศจรรย์แตกต่างจากการตั้งครรภ์ของสตรีทั่วไป เมื่อแรกรู้ว่าลูกน้อยบังเกิดขึ้นในครรภ์สัญชาตญาณแห่งความเป็นมารดาได้ก่อกำเนิดขึ้น ความรักบุตรในอุทรบังเกิดขึ้นจนท่วมท้นดวงใจของผู้เป็นมารดา นางเฝ้าทนุถนอมลูกน้อยในครรภ์ด้วยความรัก จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปได้10 เดือน นางจึงให้กำเนิดบุตรเป็นทารกเพศชาย ทารกน้อยมีผิวพรรณที่ผุดผ่องยิ่งนัก ประหนึ่งทองคำที่ออกจากเบ้าหลอม ด้วยเหตุนี้ฤาษีทั้งสองจึงขนานนามให้ว่า สุวรรณสามกุมาร นับตั้งแต่พระโพธิสัตว์บังเกิดขึ้น ก็ได้รับการเลี้ยงดูจากสองฤาษีด้วยความรัก แม้จะอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร หากแต่พระโพธิสัตว์ก็ไม่เคยต้องลำบาก เพราะบิดามารดาจะเฝ้าทนุถนอมเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ยามใดที่ต้องออกไปหามูลพลาผลในป่า นางปาริการิสินีจะให้กุมารนอนบนที่นอนอ่อนนุ่มในบรรณศาลา ครั้นสองฤาษีคล้อยหลังไปแล้ว เหล่านางกินรีซึ่งมักจะซ่อนตัวอยู่แต่ภายในหุบเขาอันสูงชัน จะพากันมายังอาสมบท แล้วทำหน้าที่เป็นนางนม คอยเลี้ยงดูพระโพธิสัตว์เป็นอย่างดี ต่อจากนั้นเหล่ากินรีทั้งหลายจะอุ้มกุมารไปอาบน้ำชำระร่างกาย ด้วยน้ำที่ใสสะอาดที่ซอกเขา แล้วก็จะพาขึ้นสู่ยอดเขาเพื่อเที่ยวเล่น ประดับประดาร่างกายด้วยบุพชาติที่ล้วนมีกลิ่นหอม เมื่อถึงเวลาที่สองฤาษีจะกลับมา พวกนางกินรีก็จะประแป้งที่ทำจากฝุ่นหินมโนศิลาที่ใบหน้า จากนั้นจึงนำพระโพธิสัตว์พากลับมาส่งยังอาสม ฝ่ายนางปาริการิสินีเมื่อกลับมาถึงอาสมแล้ว นางจะรีบเข้าไปหาลูกเป็นสิ่งแรก เห็นลูกน้อยได้อาบน้ำชำระร่างกาย ได้รับการประแป้งเรียบร้อย ก็รู้ว่าเป็นความเมตตาของกินรีทั้งหลายที่ช่วยดูแลลูกน้อยให้ เพราะเคยเห็นนางกินรีมาเที่ยวเล่นกับสุวรรณสามบ่อยครั้ง ครั้นเห็นลูกน้อยปลอดภัยเป็นปกติดีก็หายห่วงใย จึงให้ลูกดื่มนม พร้อมทั้งเห่กล่อมให้ลูกน้อยนอนหลับในอ้อมอกอุ่น วิถีชีวิตของสองฤาษีและลูกน้อยได้ดำเนินไปอย่างสงบและอบอุ่นเยี่ยงนี้เรื่อยมา เมื่อยามที่สุวรรณสามเริ่มรู้ความ สองดาบทจะสอนให้ลูกได้รู้จักการเจริญภาวนา แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์อยู่เสมอ ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาภาวนาที่สุวรรณสามโพธิสัตว์ได้แผ่ไปยังสัตว์น้อยใหญ่อยู่เสมอนั้น ได้บันดาลให้พระโพธิสัตว์เป็นที่รักและคุ้นเคยของสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นมฤคชาติชนิดใด ก็มักพากันมาห้อมล้อมพระโพธิสัตว์อยู่เสมอ แม้แต่เหล่ากินนรกินรี ผู้มีความขลาดกลัว มีความละอายเป็นปกติ ซึ่งมักจะอาศัยอยู่ในซอกเขาหรือสถานที่ห่างไกลจากผู้คน แต่พวกมันกลับออกจากที่ซุกซ่อนเพื่อมาเที่ยวเล่นกับพระโพธิสัตว์ ยามใดที่บิดามารดาต้องออกไปหาผลไม้ในป่า ทั้งสองท่านจะไม่ยอมให้สุวรรณสามออกติดตามไปด้วย แต่จะให้ลูกน้อยรอคอยอยู่ในอาสมบท พระโพธิสัตว์จึงอาศัยอยู่ในอาสมบทอย่างอบอุ่นและเป็นสุขเรื่อยมา กระทั่งเจริญวัยเป็นหนุ่มน้อย มีอายุได้ 16 ปี สุวรรณสามโพธิสัตว์นั้นเป็นผู้มีปัญญา เมื่อได้เห็นบิดามารดาไปป่าเพื่อหาผลไม้ ก็คอยสังเกตหนทางไว้ด้วย ดำริว่า บิดามารดาทั้งสองของเราต้องออกไปหาผลไม้เพื่อนำมาเลี้ยงดูเรา ซึ่งในป่าใหญ่นั้นย่อมเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ร้ายมากมาย หากวันใดวันหนึ่งมีอันตรายเกิดขึ้นกับท่านพ่อและท่านแม่ของเรา เราจะได้ตามไปให้ความช่วยเหลือท่านทั้งสองได้ นับแต่นั้นมา ยามใดที่ฤาษีทั้งสองต้องออกป่าไปหาผลไม้ สุวรรณสามก็จะเฝ้าสังเกตหนทางที่ฤาษีทั้งสองเดินไป ทั้งยังกำหนดเวลาที่ท่านทั้งสองกลับมาด้วย กระทั่งวันหนึ่ง สองฤาษีก็ออกป่าไปหาผลไม้เช่นเคย ครั้นถึงเวลาเย็น ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางกลับมาใกล้จะถึงอาสม นั้นเอง ลมพายุก็ก่อตัวขึ้น โหมพัดผืนป่าให้สะท้านหวั่นไหว เบื้องบนท้องฟ้ามีหมู่เมฆดำทะมึนตั้งเขามาแต่ไกล และแล้วก็โปรยปรายสายฝนลงมาประหนึ่งฟ้ารั่ว เมื่อไม่อาจเดินทางต่อไปได้ สองฤาษีจึงมองหาที่หลบฝน ได้เห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีใบดกหนา ทั้งอยู่บนจอมปลวก ซึ่งเป็นเนินสูงกว่าบริเวณอื่น ทำให้น้ำฝนไหลบ่ามาท่วมไม่ถึง ทั้งสองจึงพากันไปยืนหลบฝนอยู่บนจอมปลวกใหญ่ภายใต้ร่มไม้นั้น โดยหารู้ไม่ว่าภายในจอมปลวกนั้นมีอสรพิษร้ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ สายฝนได้ไหลหลั่งลงมาอย่างไม่ขาดสาย จนร่างของทั้งสองท่านเปียกชุ่ม น้ำฝนปนเหงื่อไคลของฤาษีทั้งสองได้ไหลลงสู่ช่องจอมปลวก แล้วไหลเข้าช่องจมูกของอสรพิษร้ายนั้น กลิ่นเหงื่อไคลของสองฤาษีทำให้มันโกรธมาก จึงพ่นลมพิษออกมาทางช่องจมูก ลมพิษนั้นได้ฟุ้งเข้าในตาของดาบสทั้งสอง พิษอันร้ายแรงได้ทำลายดวงตาทั้งสองข้างของสองฤาษีในทันที จากที่เคยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มาบัดนี้ดวงตากลับพลันมืดบอด จนมองไม่เห็นแม้กระทั่งแสงริบหรี่ เมื่อเกิดเหตุร้ายซ้ำเติมอย่างไม่คาดฝัน ทุคูละฤาษีก็เกิดพรั่นพรึงใจ ร้องบอกปาริกาฤษีนีว่า ปาริกา ดวงตาของฉันมืดบอดแล้ว มองอะไรไม่เห็นเลย เธอเป็นอย่างไรบ้าง แม้นางปาริกาฤษีนีก็ร้องเรียกหาทุคูละฤาษีด้วยน้ำเสียงที่ตกใจและหวาดกลัวระคนกันว่า ท่านพี่ ดวงตาของฉันก็มืดสนิท ฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างร้องเรียกหากัน ยืนคร่ำครวญอย่างน่าสงสาร เพราะเข้าใจว่า บัดนี้ชีวิตของตนคงต้องสูญสิ้นเป็นแน่แท้ เหตุที่สองฤาษีจำต้องมาตาบอดทั้งสองข้างเช่นนี้ ก็เป็นเพราะวิบากกรรมของทั้งคู่ในครั้งอดีตชาติ ซึ่งในครั้งนั้น คนทั้งสองมีอาชีพเป็นแพทย์รักษาคนไข้ และได้เป็นสามีภรรยากัน ทุคูละฤาษีในครั้งนั้นได้ทำการรักษาคนไข้รายหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคตา ชายคนนั้นเป็นคนมีฐานะ เขาได้สัญญาว่าหากหมอรักษาตาเข้าให้หายขาดจนมองเห็นได้ เขาจะให้ค่ารักษาพยาบาลอย่างงาม แต่ครั้นหมอรักษาจนหายแล้ว ชายคนนั้นกลับไม่ยอมจ่ายค่ารักษาให้ ฝ่ายหมอผู้รักษาตานั้นโกรธมาก ได้นำความไปปรึกษากับภรรยาของตนว่าจะทำอย่างไรดี ฝ่ายภรรยานั้นเล่า เมื่อได้ฟังสามีกล่าวเช่นนั้น ก็โกรธเช่นกัน ได้แนะอุบายให้กับสามีว่า ถ้ามันไม่ยอมให้ค่ารักษา ท่านจงประกอบยาพิษขึ้น แล้วหยอดตาทั้งสองของมันให้บอดไปเสีย สามีฟังคำของภรรยาแล้วก็เห็นชอบด้วย จึงได้ประกอบยาพิษแล้วใช้อุบายของตน หยอดยาให้ชายคนไข้ จนตาของเขากลับมาบอดสนิททั้งสองข้าง ด้วยบาปกรรมสาหัสนั้นเอง จึงกลายเป็นวิบากกรรมตามรอนทำให้สองฤาษีต้องมาตาบอดในภพชาตินี้ เราจะเห็นได้ว่า บาปกรรมใดที่บุคคลก่อ แม้จะรู้สึกสะใจสมใจในคราวที่ก่อกรรม แต่บาปกรรมนั้นมันไม่ได้สูญหายไปไหน และไม่ให้อโหสิกรรมง่ายๆ แต่มันจะตามตอบสนองแก่บุคคลนั้นสักวันหนึ่ง ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม จะได้รู้จักให้อภัย และหมั่นฝึกฝนตนเองให้มีเมตตาต่อกันอยู่เสมอ เมื่อยามที่ถูกใส่ร้าย ถูกเบียดเบียนให้ทุกข์ร้อน จะได้ไม่เร่าร้อนใจจนต้องก่อบาปขึ้น เพราะถ้าหากไม่รู้จักให้อภัยแล้ว ก็อาจจะก่อเวรใหม่ได้ ซึ่งจะต้องไปชดใช้กรรม ดังที่ฤาษีทั้งสองท่านประสบอยู่ในขณะนี้ ซึ่งท่านต้องตาบอดหลงทางอยู่กลางป่า ส่วนว่าท่านทั้งสองจะกลับอาสมได้อย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป